อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเดินเกมไล่ล่าลูเบนเนเวสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของสโมสรวูฟแฮมตันให้ย้ายมาประสานงานร่วมกับบรูโน่ เฟร์นันด์ในซีซั่นหน้าแล้วหลังบาร์เซโลน่ายักษ์ใหญ่ของลาลิก้าตัดสินใจล้มแผน สปอร์ตสื่อดังสเปนรายงานว่าแมนยูไนเต็ดสบโอกาสเหมาะที่จะได้ดาวเตะทีมหมาป่าย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจับคู่กับเฟร์นันด์เพื่อร่วมชาติอย่างที่เอริกเทนฮากกุนซือชาวเมืองกังหันลมตั้งใจเอาไว้เนื่องจากบาร์ซ่ายุติการร่วมวงคว้าตัวเนเวสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ที่ผ่านมาเทนฮากจะพยายามกระชากเฟรงกี้เดยองมาจากบาร์เซโลนาให้ได้แต่เขายังไม่สำลิดผลจนกระทั่งบาร์เซโลนาถอนตัวจากการทาบทามเนเวสจึงเป็นเหตุให้อดีตกุนซือทีมอาแจ็กมีแววสมหวังกับการได้มิดฟิลด์คนใหม่มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ อีกทั้งเชื่อกันว่าผีแดงเดินเกมเจรจาขอคว้าตัวกองกลางทีมวูฟรายนี้แล้วด้วย สปอร์ตกล่าวเสริมว่าบาร์เซโลนาได้ตัดสินใจล้มเลิกการฉุดเนเวสมาร่วมทีมเนื่องจากเขาไม่ใช่ชื่อที่แฟนบอลแฮปปี้อยากได้มาร่วมอีกทั้งกุนซือมองว่าดาวเตะเลือดฝอยทองไม่ได้มีฝีเท้าที่เหนือกว่าซิคิวบุสเกตเช่นกันแม้มิดฟิลด์จอมเก๋าจะอยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพนักเตะแล้วก็ตาม แอนโทนี เอลังกาเปิดเผยว่าเขาได้มีโอกาสที่จะย้ายมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงท้ายที่สุด เอลังกาปีกทีมชาติสวีเดนของแมนยูเปิดเผยกับเอ็กเพรสเซนสื่อสวีดิชเมื่อวันอาทิตย์ว่าเขามีโอกาสย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราที่ผ่านมาแต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีการทำข้อตกลงเกิดขึ้น บาร์ซ่าต้องการหาตัวแทนของเมมฟิสเดปายหลังเดปายย้ายไปค้าแข้งให้กับแอตเลติโกมาดริดโดยมีชื่อของเอลังกาเป็นหนึ่งในเป้าหมาย ที่บาร์เซโลนาพยายามดึงมาจากแมนยูด้วยสัญญายืมตัว หลังอดีตเด็กแป้นของมัลโม่ล้มเหลวในการแย่งชิงตำแหน่งกับมาคาราฟอร์ดอเลฮันโดกานาโชและเจดอนซานโชโดยลงเล่นในลีกน้อยกว่าห้าร้อยนาที นั่นคือเดือนมกราคม มันน่าผิดหวังผมอยากเล่นในฐานะนักฟุตบอลคุณคงไม่อยากอยู่บนม้านั่งสำรอง เรายังเหลือฤดูกาลที่ยังอีกยาวไกลเราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ตอนนี้เราคว้ามาแล้วหนึ่งโทรฟี่และอยู่ในรอบรองชนะเลิศของ เอฟ เอ คัพเรายังเล่นในยูโรปาลีกต่อไปนั่นคือสิ่งที่เราสามารถโฟกัสได้ อัฟรามไม่สนขายแมนยูแค่หยั่งเชิงสำหรับอนาคต อัฟรามเกลเซอร์เจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมฟอร์มแรงแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับใจไม่ต้องการจะขายปีศาจแดงจากการเปิดเผยของเดลิเมลสื่อดังในเมืองผู้ดี เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาตระกูลเกลเซอร์ประกาศปักป้ายขายแมนยูไนเต็ดโดยพร้อมจะปล่อยหุ้นทั้งหมดหากได้รับข้อเสนอ หกพัน ล้านปอนด์ สำหรับเรื่องดังกล่าวทำให้สาวกเรดอาร์มี่ทั่วโลกดีใจกันเพราะทีมรักจะได้หลุดพ้นจากการบริหารงานของตระกูลดังแห่งอเมริกา ตอนนี้มีรายงานว่าสามอภิมหาเศรษฐีแสดงความต้องการอยากซื้อแมนยูอย่างชัดเจนได้แก่เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของผลิตภัณฑ์ เอนิออส ชิคจัสซิมบินฮามัดอัลธานี ประธานกาตาร์อิสลามิกแบงก์และโทมัสซิลเลคุสเศรษฐีชาวฟินแลนด์ อย่างไรก็ตามจากรายงานของเดเรเมลระบุ อัฟรามแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการขายสโมสรออกไป นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่านักธุรกิจชาวอเมริกันวัย หกสิบสอง ทำแบบนี้ก็เพื่อหยั่งเชิงเพื่อประเมินข้อมูลว่าตระกูลของเขาจะได้รับเงินเท่าไหร่หากขายแมนยูจริงๆในอนาคต ขณะที่โจเอลน้องชายวัย สิบห้า ลังเลเกี่ยวกับเรื่องการขายทีมเช่นกัน แต่กระนั้นเขาก็พร้อมจะเปิดทางให้มีการขายแมนยูไนเต็ด ทันทีหากได้รับข้อเสนอจำนวน หกพัน ล้านปอนด์ ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ว่าแรดคลิฟและชีคยาซิมบินฮามัดพร้อมจะยื่นข้อเสนอสูงสุด ห้าพัน ล้านปอนด์พร้อมแผนพัฒนาสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดและลงทุนเรื่องการเสริมทัพอีกด้วย แฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษยอมรับนี่คือสัปดาห์ที่สมบูรณ์แบบของตนหลังจากทำลายสถิติดาวซัลโวทีมชาติและพาทีมเก็บชัยชนะเหนืออิตาลีและยูเครน นี่เป็นสัปดาห์ที่พิเศษมากเห็นได้ชัดว่ามาเริ่มต้นในอิตาลีด้วยการทำลายสถิติดาวซัลโวและคว้าชัยชนะ มันเป็นคืนที่มหัศจรรย์จากนั้นคุณก็กลับมาสู่ความเป็นจริงและต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะชนะยูเครนได้และเราก็ทำให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมในรอบคัดเลือก สำหรับผมมันเป็นสัปดาห์ที่สมบูรณ์แบบ มันบ้ามากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพ่อและพี่ชายของผมอยู่ที่เนเปิลดังนั้นผมจึงแบ่งปันช่วงเวลานั้นกับพวกเขาผมมีภรรยาและลูกๆอยู่ที่นี่ในวันนี้สิ่งเหล่านั้นคือความทรงจำที่จะอยู่กับผมตลอดไป ผมภูมิใจในตัวทุกคนในทีมที่มีสมาธิและทำงานได้ลุล่วง มันแสดงเห็นถึงประเภทของทีมที่เราเป็นเราทุกคนผิดหวังจากฟุตบอลโลก